โอเคนะครับ ก็ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ โปรแกรมเมอร์ไทยแลนด์ ดอท คอม นะครับ ตอนนี้อยู่ในส่วนของ Microsoft Excel สองพันเจ็ด นะครับ ในเรื่องของฐานข้อมูล Excel นะครับ ใน part นี้ก็คงจะเป็นเรื่องของการสรุปทั้งหมดนะครับ ที่เราทำแอปพลิเคชันขึ้นมานะครับ โดยใช้ Microsoft Excel สองพันเจ็ด นะครับ ตั้งแต่ ที่เรา ทำตัว Database นะครับ ที่เราจะเก็บข้อมูลนะครับ แล้วก็ทำ Master Record ที่เราจะ เติมข้อมูลลงไปนะครับ โดยมีการตรวจสอบความถูกต้อง มีการใส่สูตรสมการเข้าไปนะครับ แล้วเราก็มีการ บันทึก Macro นะครับ บันทึก Macro เพื่อที่จะ <coughs> สร้างระบบ Data Entry นะครับ อย่างอัตโนมัตินะครับ แล้วก็สามารถดูรายงานได้แบบ อัตโนมัติเลยนะครับ นี้ก็จะเป็นแนวทางที่เราสามารถที่จะพัฒนาแอปพลิเคชัน ใน ระบบอื่นๆได้นะครับ จะช่วยให้เราสามารถที่จะ ใช้ Excel เนี่ย เพื่อช่วยในการทำงานได้รวดเร็วมากยิ่งขึ้น นอกเหนือจากที่เราจะเอามาใช้ในการบวกลบคูณหารธรรมดานะครับ บวกลบคูณหารธรรมดา ตัวนี้ก็จะช่วยให้เราได้ พัฒนาระบบงานของเราได้รวดเร็วมากยิ่งขึ้นนะครับ ก็หวังว่าคงจะเป็นแนวทางที่จะ ทำให้เราสามารถก้าวพัฒนา ต่อไปได้นะครับโอเคนะครับ ก็ขอขอบคุณนะครับที่รับชม จาก โปรแกรมเมอร์ไทยแลนด์ ดอท คอม นะครับ อย่าลืมติดตามพวกเราได้ในเว็บไซต์นะครับ โปรแกรมเมอร์ไทยแลนด์ ดอท คอม นะครับ แล้วก็ในนี้เราจะมี ชุมชนมีแหล่งเรียนรู้อะไรต่างๆนะครับ ที่จะสามารถ ถามตอบกันได้นะครับ ก็ขอขอบคุณมากครับ